เจเจ NT วิทวัสมวยไทยครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมา3 อาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายทัพภาค3
อยู่ที่จังหวัด
เพชรบูรณ์ครับ
อ๋ออยู่ที่นู่นเลย
ครับ
มีใครไปเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ก็มีพวกเมทีพวกลุงเพชรอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือเพื่อนๆพี่ๆในค่ายช่วยกันเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
20ครับ
เราสูงเท่าไหร่
166ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
56ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
แล้วอย่างไฟต์ที่เรามาเจอกับเพชรงูเขียวเคยเจอไหม
ครับ ไม่เคยครับ
ไฟต์แรกเลย
ครับ
ได้ศึกษาเกมมาต่อยเข้ามาปะ
ศึกษาครับ
เขามวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
เตะซ้ายต่อยซ้าย
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ เข้าไปเบียดยก3ยก4ครับ
ก็ต่อยไปตามสไตล์นะ ก็ต่อยตามสไตล์เราเนาะล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ราชดำเนินครับ
วันนั้นเจอกับ
ช้างมงคลครับ
เตมั่ง
แพ้คะแนนครับ
พาแพ้คะแนนมาแล้ววันนั้นเราต่อยเวทเท่าไหร่
118ครับ
118ออกมันใหญ่ป่ะหรือพอดี
ครับ ก็ใหญ่ครับ
แต่วันนี้มาต่อย115 อันนี้พอดีพอดีแล้วเวทนี้ชอบเวทนี้มากกว่าใช่ป่ะ
ครับ ครับ ครับ
แล้ววันนี้ถ้าเช้าเข้าไปสอบหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาเกินครับ
มาเกินประมาณเยอะมากคิดว่า
ไม่เยอะ
คือเหมือนมาวิ่งตอนเช้าเนาะ
ประมาณ ใช่
สบายสบายร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ก็เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยนะกับไฟต์แล้วนี่ยังสู้ไฟต์นี้ไม่ได้
ใช่ครับ
อันนี้ดีกว่าในร่างกาย ไฟต์นี้เราคุมมาประมาณกี่กิโล
4 โลครับ 4โลครับ
4 โลได้เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดเลยกี่ไฟต์แล้วประมาณ
ประมาณ60ครับ 60
60 ไฟต์ได้เราคนจังหวัด
พิษณุโลกครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราคืนนี้หน่อย
ฝากชาวพิษณุโลกครับช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับทำเต็มที่แน่นอนครับ
เต็มที่นะพร้อมแจ้งเกิดด้วยนะวันนี้ต่อยคู่ที่2ช่อง True for You
ครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายครับ